สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Chompu English Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ There is there are ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่าคำถามแล้วก็ปฏิเสธนะคะ เราจะมาดูกันว่ามันแปลว่าอะไรแล้วก็ใช้ยังไงนะคะ ซึ่งกฎ 2 ข้อง่ายมาก There is there are นะคะทุกคน ก่อนอื่นน้องแปลว่ามีนะคะ There is ตามด้วยนามเอกพจน์ และ there are จะตามด้วยนามพหูพจน์นะคะ เราลองไปดู examples กันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างนะคะ อ่ะประโยคบอกเล่าของเรานะคะ ทุกคนท่องตามพี่นะ There is a boy, there are three girls. There is a boy, there are three girls นะคะ ก็คือมีเด็กผู้ชาย 1 คน แต่มีเด็กผู้หญิง 3 คนนะคะ There is ตามด้วยคำนามเอกพจน์ค่ะ เด็กผู้ชาย 1 คนใช้ a ถูกไหมคะ แล้วก็ there are ตามด้วยคำนามพหูพจน์นะคะ 3 คนใช่ไหมคะ เป็นพหูพจน์มีหลายคนนั่นเองค่ะอีกประโยคนะ <laughs> อีกประโยคตัวอย่างหนึ่งนะคะ There is a cat, there are three dogs นะคะ มีแมว 1 ตัวแต่มีหมา 3 ตัวนะคะ There is ตามด้วยคำนามเอกพจน์ค่ะ There is a cat, there are three dogs นะคะ วิธีเราไปใช้ในประโยคเนี่ย ก็ใช้ง่ายมาก เพียงแค่เราเปลี่ยนตัวข้างหลังนะคะ ตัวที่พี่ขีดเส้นใต้เราจะเขียนเหมือนเดิมค่ะ แค่เปลี่ยนว่าเราจะใช้กับนามเอกพจน์ใช้ there is พหูพจน์ใช้ there are ค่ะมาดูประโยคคำถามกันบ้างดีกว่านะคะทุกคน Is there a boy นะคะ มีเด็กผู้ชายสักคนไหมคะ กับ Are there three girls มีเด็กผู้หญิง 3 คนใช่ไหม โอเคไหมคะ Is there นะคะ การทำเป็นประโยคคำถามเพียงแค่เราสลับรูปนะคะ there is นะคะ กับ there are นะคะ เป็น is there นะคะ แล้วก็เป็น are there เท่านั้นเองนะคะ ก็คือง่ายมากนะคะ Is there a boy? Are there three girls? โอเคไหมคะ เช่นเดียวกันกับน้องแมวนะคะ Is there a cat? Are there three dogs? นะคะ มีแมว 1 ตัวใช่ไหม Are there three dogs? มีหมา 3 ตัวใช่ไหม โอเคไหมคะทุกคน สลับที่เฉยๆนะคะถ้าเราจะตอบบ้างล่ะ ถ้ามีคนถามว่า Is there a boy นะคะ มีเด็กผู้ชาย 1 คนใช่ไหม ถ้าใช่ตอบ Yes, there is ถ้าไม่ใช่ตอบ No, there isn't นะคะ ถ้าเขาถามเราว่า Are there three girls นะคะ มีเด็กผู้หญิง 3 คนใช่ไหมจ๊ะ ถ้าใช่ก็ตอบ Yes, there are ถ้าไม่ใช่ก็ตอบ No, there aren't นะคะ ง่ายๆ แค่นี้เลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะสำหรับประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะบอกว่าไม่ได้มีเด็กผู้ชาย 1 คนนะ แล้วก็ไม่ได้มีเด็กผู้หญิง 3 คนนะคะ There isn't a boy นะคะ ไม่ได้มีเด็กผู้ชาย 1 คนนะคะ isn't ย่อมาจาก is not นะคะ แล้วก็ there aren't three girls นะคะ ไม่ได้มีเด็กผู้หญิง 3 คนจ้า ในรูปมีแค่ 2 คนนะคะ There aren't three girls นะคะ isn't ย่อมาจาก is not aren't ย่อมาจาก are not นั่นเองค่ะต่อไปนะคะพี่มีของแถมมาให้นะคะ นามพหูพจน์ไม่เติม s ค่ะนะคะ ได้แก่คำเหล่านี้เลยนะคะ ได้แก่คำว่า man, woman, child, foot, tooth, person, mouse แล้วก็ ox นะคะ There is one man มีเด็ก เอ้ย มีผู้ชายหนึ่งคน There are two men มีผู้ชายสองคนนะคะ There is one woman มีผู้หญิงหนึ่งคน There are two women นะคะ เราจะไม่อ่าน woman แต่เราอ่าน women โอเคไหมคะ There are two women มีเด็ก มีเด็กอีกแล้วพี่ มีผู้หญิงสองคนนะคะ There is one child มีเด็กหนึ่งคน หรือเราใช้ a child ก็ได้นะ ใช้ a หรือใช้ one ก็ได้นะคะ There are two children โอเคไหมคะ พี่จะเร่งความเร็วแล้วนะคะ Foot เราจะเปลี่ยนเป็น feet นะคะ ในพหูพจน์นะ เอกพจน์ tooth ฟันหนึ่งซี่ teeth ฟันหลายซี่ person คนหนึ่งคนนะคะ ถ้าจะบอกว่าหนึ่งคนเราจะพูดว่า one person ไม่ใช่ one people นะคะ แต่ว่าถ้าสองคนขึ้นไปพูดว่า two people โอเคไหมคะ Mouse หนูหนึ่งตัว mice หนูหลายตัว ox นะคะวัวตัวผู้หนึ่งตัว oxen วัวตัวผู้หลายตัวนั่นเองค่ะมีแถมอีกนะคะ นามพหูพจน์ไม่เติม s อันนี้จะเป็นคำศัพท์ที่เราแปลกหูแปลกตาไม่ค่อยเจอกันนะคะ ได้แก่คำว่า alga algae นะคะ ก็คือสาหร่ายนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นเอกพจน์นะคะ ทุกคนฝั่งขวาเป็นพหูพจน์นะ alumnus นะคะ alumni หรือว่าศิษย์เก่า โอเคไหมคะ bacterium bacteria นะคะ cactus cacti นะคะ datum data โอเคไหมคะ datum ก็คือข้อมูลแค่หนึ่งอย่างเป็นเอกพจน์ แต่ถ้า data คือข้อมูลหลาย ๆ อย่างนะคะ syllabus ก็คืออะไรคะ syllabus คือหลักสูตรแต่เป็นหลักสูตรเดียวแต่ syllabi คือหลายหลักสูตรนั่นเองค่ะอันนี้ใครอยากแคปไปท่องแคปไปท่องได้เลยนะคะคำนามพหูพจน์ไม่เติม s ที่เราไม่ค่อยเจอกันนะคะ เป็นคำแบบแปลกใหม่นะคะทุกคนนามพหูพจน์ไม่เปลี่ยนรูปนะคะเหล่านี้จะไม่เปลี่ยนรูปเลยนะคะ ไม่ว่ามันจะมายังไงนะคะ เป็นเอกพจน์ยังไงพหูพจน์ก็เป็นอย่างนั้น ได้แก่คำว่า a deer นะคะ There is a deer มีกวางหนึ่งตัว There are two deer มีกวางสองตัวค่ะ There is a sheep มีแกะหนึ่งตัว There are two sheep sheep นะคะไม่เราไม่เติม s ให้ sheep นะคะ มีแกะสองตัวค่ะ There is a fish. There are two fish. There is an aircraft. There are two aircraft นะเห็นไหมเราไม่เติม s นะคะ Aircraft นี่ก็คือเครื่องบินนะคะ ยานพาหนะทางอากาศนะ A series นะคะ There is a series นะคะ There are two series นะคะ ถ้าเราดู series อะเราไม่ต้องไปเติม s ซ้ำซ้อนให้เขานะคะทุกคน There is a species นะคะ species There are two species นะคะ สายพันธุ์นะคะ There is a news นะคะ มีข่าวหนึ่งข่าว There are two news มีข่าวสองข่าวนะคะ There is a moose มีกวางมูสหนึ่งตัว There are two moose มีกวางมูสละสองตัว โอเคไหมคะจบไปแล้วนะคะสำหรับการใช้ there is there are และพี่ก็แถมให้ด้วยนะสำหรับคำนามพหูพจน์ที่เปลี่ยนรูปแล้วก็ไม่เปลี่ยนรูปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วย วันนี้พี่ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย